โปรแกรมการถ่ายทอดสดเอเชียนเกมส์ 2022 ประเภทที่มีนักกีฬาไทย ลงทำการแข่งขัน เป็นโปรแกรมการแข่งขันในช่วงเช้าของวันศุกร์ที่ 29 กันยายน 2566 จัดขึ้นที่นครหางโจวสาธารณรัฐประชาชนจีน เวลา 7 นาฬิกา การแข่งขันไตรกีฬาบุคคลชาย ถ่ายทอดสดทาง AIS PLAY เวลา 8 นาฬิกา การแข่งขันแบดมินตันทีมหญิงรอบก่อนรองชนะเลิศ ทีมชาติไทย จะพบกับทีมชาติอินเดีย ถ่ายทอดสดทาง Workpoint23 PPTV HD 36 AIS PLAY เวลา 8 นาฬิกา การแข่งขันเซปักตะกร้อประเภททีมชุดหญิงรอบชิงชนะเลิศ ทีมชาติไทย จะพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ ถ่ายทอดสดทาง PPTV HD 36 Workpoint23 Thai PBS และ AIS PLAY เวลา 8 นาฬิกา การแข่งขันยิงปืนประเภทปืนสั้นอัดลมหญิง รอบคัดเลือก ถ่ายทอดสดทาง AIS PLAY เวลา 8 นาฬิกา การแข่งขัน e-sport Dream 3 Kingdom 2 รอบรองชนะเลิศ ทีมชาติไทย จะพบกับทีมเขตบริหารพิเศษฮ่องกง ถ่ายทอดสดทาง AIS PLAY เวลา 9 นาฬิกา การแข่งขันจักรยานชายและหญิงประเภทลูกรอบแก้ตัวและรอบก่อนรองชนะเลิศ ถ่ายทอดสดทาง AIS PLAY เวลา 9 นาฬิกา การแข่งขันกอล์ฟประเภทบุคคลและทีม ทั้งชายและหญิง เป็นการแข่งขันในวันที่ 2 ถ่ายทอดสดทาง AIS PLAY เวลา 9 นาฬิกา การแข่งขันว่ายน้ำรอบคัดเลือก ประเภทผีเสื้อ 50 เมตรหญิง กบ 50 เมตรชาย ฟรีสไตล์ 800 เมตรหญิง กรรเชียง 200 เมตรชาย ฟรีสไตล์ 400 เมตรชาย ผีเสื้อ 200 เมตรชาย และผลัดผสม 4x100 เมตรหญิง ถ่ายทอดสดทาง Workpoint23 TSPORT7 PPTV HD 36 และ AIS PLAY เวลา 9 นาฬิกา การแข่งขันเทเบิลเทนนิสหญิง รอบ 16 คนสุดท้าย อรวรรณ พารนังจับคู่กับสุธาสินี เศวตบุตรลงทำการแข่งขัน ถ่ายทอดสดทางTSPORT7 และ AIS PLAY เวลา 10:30 น.การแข่งขันยิงปืนประเภทปืนสั้นอัดลมหญิง รอบชิงชนะเลิศ ถ่ายทอดสดทาง AIS PLAY เวลา 10:30 น.การแข่งขันซอฟต์บอล ทีมชาติไทย จะพบกับทีมชาติสิงคโปร์ ถ่ายทอดสดทาง AIS PLAY และเวลา 11:45 น.การแข่งขันฮอกกี้ หญิง กลุ่ม A ทีมชาติไทย จะพบกับทีมชาติญี่ปุ่น ถ่ายทอดสดทางTSPORT7 และ AIS PLAY ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ